นะครับสำหรับต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนของตัว Mitsubishi Remote Control นะครับ ซึ่งจะเป็นแอปพลิเคชันที่เราต้องโหลดเพิ่มขึ้นมานะครับ จะชื่อ Mitsubishi Remote Control ตัวนี้เลยมีโลโก้อยู่ข้างบนนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ นี่มันจะขึ้นโลโก้ Mitsubishi Motor มาให้นะครับ กด agree register นะครับต่อไปนะครับ อ่ะนี่กด pair นี่จริงๆมันขึ้น pair แล้วล่ะ แต่จริงๆก่อนหน้านี้ที่ผมตั้งไว้นะครับ เราต้องมาหน้านี้ด้วยนะ นี่รีโมทตัวนี้ ลงทะเบียนอุปกรณ์เห็นไหม เราต้องกด enter ค้างนะครับ จนขึ้นหน้านี้มานะ เห็นไหมพอมันเชื่อมปุ๊บนะครับ เนี่ยมันจะค้นหาเจอนะครับ แบบนี้เลยเรากดแค่กด pair เฉยๆ นี่ เรียบร้อยแล้ว พอมันขึ้นหน้านี้เสร็จนะครับ เห็นไหมมันจะให้เรานะครับในมือถือ เราต้องใส่ passkey ซึ่งเราดูจากตัวหน้าปัดของรถตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้จะเป็น 253975 แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่สามารถเอารหัส ไปใช้ นี้ไปใช้คันอื่นได้นะ นี่พอเสร็จมันจะขึ้น Register Complete นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาให้เรียบร้อย ตัวนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวแสดงว่าการทำงานของนี้ปกติเห็นไหมสามารถดู Vehicle Status คือสถานะรถยนต์ณตอนนี้นะครับ นี่ถูก unlock อยู่แสดงว่าถูกปลดล็อกอยู่นะครับ กดเข้าไปได้เลยเห็นไหม นี่ก็ถูกปลดล็อกอยู่ ถ้ามีไฟกระพริบ ในตัวแอปรถจะกระพริบเหมือนกันตามที่รถอยู่เลยนะครับ เห็นไหม เท่มากนะครับ นี่ถ้าเปิดไฟฉุกเฉินนี่สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะปลดล็อกได้นะครับ เนี่ยค้นหารถนะ สมมติรถหาไม่เจอมีปุ่ม Car Finder เพื่อ กดให้รถนะครับ เปิดไฟหน้าเพื่อให้เราสามารถหารถเจอได้ง่ายขึ้นนะครับ เปิดเนี่ยจะเปิดไฟหน้าให้ทั้งหมด 30 วินาทีนะครับ ให้ด้วยนะครับตัวนี้ และตัวนี้นะครับต้องบอกว่าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกการทำงานของ ตัวนี้ได้ทั้งหมด 2 มือถือนะครับ สามารถเชื่อมได้กับมือถือ 2 เครื่องเห็นไหมมีให้เลือก 2 เครื่อง อันนี้ผมเชื่อมอยู่เครื่องหนึ่งเนาะเราสามารถเริ่มต้นทำอีกเครื่องหนึ่งได้ด้วยนะครับ สำหรับไอ้ที่อยู่ 2 อันที่ 2 เริ่มต้นอุปกรณ์อันนี้ จริงๆคือการลบข้อมูลของมือถือที่ค้างอยู่ในกรณีอาจจะต้องการเปลี่ยนเครื่องมือถือไปเครื่องใหม่ หรือสมมติเราต้องขายต่อรถคันนี้ให้คนอื่นนะครับ เราสามารถลบอุปกรณ์นี้ครับ การเชื่อมต่อจากรถเราแล้วไปเชื่อมของเขาแทน ได้ด้วยนะครับฮะ ตัวนี้นอกนั้นนะครับ ตัวนี้เราสามารถสั่งนะครับ เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ จากตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เองด้วยนะครับ นี่สมมุติปกติมันอยู่หน้านี้นะ มันจะมีต้องดูลูกศรนิดนึงนะครับ เนี่ยมันจะมีลูกศรชี้อยู่ พอเรากดลงปุ๊บเห็นไหมมันจะมี Open หรือ Close นี่คือการเปิดฝาท้ายนะ ถ้ากดนี่ อ๋อเนี่ยถ้าสมมุติมันทำงานไม่ได้มันก็ขึ้นมาให้ด้วย อันนี้ก็คือรถมีการสตาร์ทอยู่นะครับ ต้องดับเครื่องก่อนนะ ระบบนี้ถึงสามารถเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับ จากตัวแอปพลิเคชันเดี๋ยวลองดับเครื่องเราไปดูข้างหลังกัน มา อ๋อ โอเค คราวนี้เราดับเครื่องเรียบร้อยแล้วครับเราอยู่ที่มือถือเราแล้วนะ ดูนะครับคราวนี้ก็กด Open นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดทันทีเลยนะครับเห็นไหมแต่ถ้าเราปล่อยมือปุ๊บนะมันหยุดเลยนะ มันหยุดตอนจังหวะที่เราเอามือออกได้เลยนะครับถ้าเราต้องการปิดเหมือนกันนะครับกดค้าง ต้องกดจนกว่ามันจะปิดสนิทนะครับเห็นไหมถ้าปล่อยมือแม้นิดเดียว ไม่ได้นะ นี่นะครับ การทำงานนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อความ เท่นะครับ <laughs> เดี๋ยว ตามทางนี้นิดนึง เราต้องเดินออกนอกระยะของบลูทูธก่อนนิดนึงนะครับ ประมาณไหนดี ประมาณนี้แล้วกัน ตัวนี้นะครับ เราสามารถสั่งเขาเรียกอะไร สั่งการล่วงหน้าสมมุติเราจะถึงเราเดี๋ยวเราซื้อของอยู่นะครับอีกสัก15 นาทีเราจะถึงรถนะครับเราสามารถสั่งเปิดฝาท้ายไฟฟ้าล่วงหน้าไว้ได้เลยนะครับ ภายใน20 นาทีนะครับถ้าเราเดินไปถึงฝาท้ายจะเปิดอัตโนมัติเองนะครับ เรากดโอเค คราวนี้นะครับเดี๋ยวเดินไปดูกัน โดยเงื่อนไขนี้นะครับเรา ทั้งตัวมือถือเครื่องนี้นะครับแล้วกุญแจรถนะครับต้องอยู่ที่เราทั้งคู่นะไม่งั้นระบบนี้จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ พอถึงปุ๊บเห็นไหมครับฝาท้ายจะเปิดให้อัตโนมัติทันทีเลย นะครับ อันนี้คือเทคนิคเท่ๆนิดนึงนะครับเหมือนกันกับการปิดนะครับถ้าเราสมมุติเรากดเลือกลง แล้วกดโอเคอันนี้คือสั่ง ปิดนะครับเหมือนถึงบ้านแล้วขี้เกียจนะครับเราสามารถเดินออกไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับเราก็สามารถล็อกรถได้โดยที่ไม่ต้องใช้ มือถือไม่ต้องใช้รีโมทได้เลยนะครับอัตโนมัติมากนะครับ เราสามารถล็อกรถได้ด้วยนะครับสั่งล็อกรถ unlock ได้นะตัวนี้ นี่เรามาปุ๊บนะครับเราก็ต้องกดมาหน้ารูปรถนี้อันนิดนึงเนาะ แล้วกดตรงนี้นี่มันยังขึ้นเป็นรูปนี้อยู่ซื้อรถถูกยังไม่ล็อกนะครับต้องกด โอเคปุ๊บ เรียบร้อยนะครับรถล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ฮะ นี่อัตโนมัติมากนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่ามีปุ่มค้นหารถอัตโนมัติด้วยนะก็คือปุ่มนี้ ถ้ากดเข้าไปปุ๊บนะครับไฟหน้าจะติด ให้เรียบร้อยเลย นี่นะครับ 30 วินะครับ แล้วมันก็จะดับไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเท่ๆนะครับสำหรับรถ PajeroSport ต้องเป็นตัว GT Premium หรือ Elite เท่านั้นนะครับถึงจะมีฟังก์ชัน Mitsubishi Remote Control ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ฮะ ถ้ายังไงนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ การใช้งานของรถ PajeroSport นะครับ ฮะเดี๋ยวยังไงเรามีข้อมูลใหม่ๆ มาอัปเดตข้อมูลกันนะครับ มีรถตัวใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวมารีวิวข้อมูลการใช้งานให้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ